สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ฟูลแดกขอนำเสนอหัวเชื้อเบรกแตกครับ เดี๋ยวคอยดูครับว่าวันนี้จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ขวดหนึ่งผสมได้เยอะมากบอกเลย สูตรใหม่ล่าสุด เดี๋ยวคอยดูครับ เซตฮุกดีๆนะ
อัดหรือยังอัดหรือยังอัดยังเนี่ยยัง
อืม
ไอ้เหี้ย
ลงไปกี่นาทีครับเมื่อกี้ นาทียังได้ไหมครับ
ไม่ถึง ตองแตงตองแตง มันเป็นแบบพ่อ
เข้าดีมากครับ
แต่เบ็ดดีใช่ป่ะ โอ้
หัวเชื้อดี ฟูลแดกเบรกแตก มือบังอย่างเงี้ย โอ้โห
โอ้โหหลุด โอ้โหหยุดไอ้เหี้ย เอ้าทุ่นอยู่ไหนอะ ไม้ระวัง แล้ว นิ่งแล้ววะ เฮ้ยยังอยู่อยู่ ทวน สายไม่ตึงว่ะ แต่อัดไว้ก่อนเลย จะไปแล้วจะไปแล้วไปแล้ว
แป๊บ
ไป